สวัสดีครับนะครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะวันนี้เป็นวันทำงานวันแรกของหลายๆคนเลยนะฮะบอกได้เลยว่าวันนี้ก็สุดปังเหมือนกันนะฮะปังตั้งแต่เช้าเลยในห้อง VIP นะฮะ หุ้นเช้าเนี่ยแตกสามตัวมารัวๆสองหุ้นติดต่อกันเลยนะครับมาเรียงเรียงกันเลยนะฮะบอกได้เลยว่าจุกๆนะเมื่อวานนี้ก็จุกเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นสามตัวเจาะนะสองตัวเจาะนะแล้วก็เม็ดเดียวเมื่อวานนี้รัวๆแล้วก็ตัวที่อาจารย์บอกได้เลยนะบอกว่าอาจารย์บอกว่าให้ระวังเบิ้ลเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าสัญญาณเบิ้ลค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะเมื่อวานเข้ามาที่ฮานอยปกติเนาะนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับแนวทางสำหรับวันนี้นะฮะสำหรับใครที่มาคอมเมนต์บอกว่า หาลิงก์ไม่เจอค่ะอาจารย์อยากเข้ากลุ่ม VIP ค่ะอ่ะลิงก์ข้างล่างอาจารย์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะบอกได้เลยว่าอาจารย์ปักลิงก์ให้ข้างล่างเลยใต้คลิปนี้ได้เลยสามารถกดดูได้นะแล้วก็สามารถสอบถามน้องแอดมินเข้ามาได้เลยนะนะครับ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูนะฮะย้อนกลับไปดูผลของเมื่อวานแล้วก็จะไปดูแนวทางสำหรับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะฮะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่ไม่พลาดการติดตามทุกคลิปทุกแนวทางดีๆแบบนี้จากอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะฮะ นะครับวันนี้นะฮะ ผลของเมื่อวานนะครับคือ แปดสองศูนย์ศูนย์สาม คือฮานอยพิเศษนะฮะฮานอยปกติคือ ห้าเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ด นะฮะเบิ้ลคือมาเต็มๆแหละนะครับเม็ดเดียวมันมาตั้งแต่ฮานอยพิเศษแล้วนักลงทุนก็จะรู้ดีว่าได้แล้วให้หยุดหรือคือหยุดตั้งแต่ฮานอยแรกหรือใครอยากเพิ่มเติมก็อาจจะไปได้ตัวเจาะนะครับแล้วก็ฮานอยปกติคือแตกสามตัวตรงนะฮะแล้วก็แตกสองตัวเจาะด้วยแล้วก็ยังมาแตกเบิ้ลอีกนะฮะ แล้วก็ฮานอย VIP ก็แตกสองตัวเจาะนะครับบอกได้เลยว่าในห้อง VIP นี่คือแบบจุกๆกันเลยนะเมื่อวานนะครับบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเม็ดเดียวกันเบิ้ลนะครับแล้วก็ ตัวเจาะเน้นๆในห้อง VIP นี่บอกได้เลยว่าสุดปังจริงๆนะนะครับสองหุ้นเช้านี่บอกได้เลยว่ารัวมากแล้วนะครับวันนี้นะบอกได้เลยว่ามีหวยลาวด้วยถ้าใครจะได้หวยลาวให้เข้าไปติดตามอาจารย์ที่ไลน์กลุ่ม VIP นะครับผม แอท ไอ เอ็น ดับเบิลยู ตองเก้านะมี แอทไซน์นะฮะอย่าลืมนะเติมแอดด้วยนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะมาวิเคราะห์ให้ดูนะว่า สำหรับวันนี้เม็ดเดียวนะฮะมันจะเป็นไปยังไงนะครับคือผลของเมื่อวานคือ แปดสองศูนย์ศูนย์สาม ห้าเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ด ใช่ไหมครับมีเบิ้ลมามีห้าเจ็ดเก้ามานะครับหกสามสองหกศูนย์ถ้ามองดีๆนะครับเลขของวงตระกูลไม่ใช่เลขตระกูลนะจำไว้ดีๆนะครับเลขวงวงตระกูลคือมันจะใหญ่กว่าอีกนะคือจะเยอะกว่าแล้วก็ค่อนข้างที่จะมาเด่นชัดเจนเลยนะครับตัวที่จะมาวันนี้นะครับตัวที่จะมาวันนี้มันมีตัวแปรสำคัญหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยนะฮะบอกได้เลยว่าตัวที่จะไหลคือ สองเม็ดเดียวเลยนะครับสองเม็ดเดียวเลยนะครับอันนี้เทคนิคสูตรวิเคราะห์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะลึกซึ้งนะค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษวันนี้อาจารย์ให้เด่นสามรองเจ็ดนะครับฮานอยปกติอาจารย์ให้เด่นสองรองห้านะครับฮานอย vip อาจารย์ให้เด่นเจ็ดรองแปดนะครับ เอาเป็นว่าทั้งสามฮานอยนี้นะครับใครบอกว่าอาจารย์คะจับวินให้หน่อยก็ไม่ยากเลยก็เรียงมาเลยสาม เจ็ด สอง ห้า เจ็ด แปดนะครับก็ถ้ามันซ้ำก็ตัดออกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าเจ็ด เจ็ดเมื่อวานไปแล้วถามว่าวันนี้มีโอกาสเบิ้ลไหม ถ้ามองจากตัวเลขนะครับถ้ามองจากตัวเลขของเมื่อวานนะวันนี้น่าจะยุติการมีเบิ้ลแล้วถ้าจะไปมีก็น่าจะไปมีอีกทีน่าจะเป็นวันพุธนะครับหรือวันศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ลากต่อยาวเลยเนี่ยเป็นช่วงสามวันนะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะ สองเม็ดเดียวเน้นๆเลยสองเม็ดเดียวเน้นๆควรที่จะระวังนะครับล่าให้จุกๆหน่อยละกันนะฮะเพราะว่ามันจะไหลมานะครับมันจะไหลมาค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันจันทร์ที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้เตือนแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจอาจารย์อาร์มด้วยนะครับใครที่ติดตามมาจากห้อง ไลน์ vip ก็สามารถพิมพ์ให้กำลังใจกันได้เรื่อยๆนะครับ เอาเป็นว่านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับก็ไม่เป็นไรครับวันนี้วันทำงานก็อย่าลืมนะลงทุนให้ดีนะมีสติในการลงทุนนะฮะทุกอย่างมันมีบาดแผลเสมอนะครับตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับวันนี้อาจารย์อาร์มขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ